ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะจะพาทุกคนมาชมบ้านวิลล่าตากอากาศที่หัวหินนะคะ ตรงโซนเขาตะเกียบอีกหนึ่งหลังนะคะ บอกเลยว่าหลังนี้นะคะพิเศษสุดๆตรงที่สามารถเดินไปทะเลได้เพียงไม่กี่ก้าวค่ะ อันนี้ที่เราอยู่นะคะ เป็นบริเวณด้านหน้า เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ insert ในส่วนของการเดินไปทะเลให้นะคะอันนี้คือเรา
นี่ครับทะเลอยู่ตรงนี้
ใช่เราสามารถมองเห็นทะเลจากหน้าบ้านได้เลย เดินไม่ไกลเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วตรงนี้แบบว่าชั้นสองก็มองเห็นทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ที่เราอยู่จะเป็นบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ อันนี้สามารถจอดรถได้ประมาณสองถึงสี่คันได้ไหมคะตรงด้านนี้
ใช่ครับสองที่ครับ
เนาะแต่ด้านหน้าไม่ต้องกังวลค่ะ ก็คือสามารถจอดรถได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
หลังนี้นะคะบ้านจะเป็น สิบเอ็ด ห้องนอน สิบเอ็ด ห้องน้ำรับได้สูงสุด สามสิบสอง ท่านนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีโซนนั่งเล่นตรงนี้ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ มีเตาบาร์บีคิวปิ้งย่างขนาดใหญ่เลย
ใหญ่ใช่ครับมีไฟประดับครับตอนกลางคืนนะครับข้างบนเนี่ยจะสวยมากเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้
เปิดไฟแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นบาร์บีคิวเป็นจัดแบบว่ากิจกรรมเล็กๆอีเวนต์เล็กๆได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวขนาดใหญ่แบบสแตนเลสอย่างดีเลยครับแล้วก็อยู่ในร่ม
ใช่ ลมใช่ค่ะไปซื้อของสดอาหารทะเลไม่ไกลเลยค่ะ
นะครับกะ
จากโซนบ้านตรงนี้
นี่ครับนี่ใกล้แหล่งอาหารเขาตะเกียบมากตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะเตรียมอาหารนะครับข้างนอกด้านนอก outdoor
มีเก้าอี้ให้นะคะ ตรงนี้เก้าอี้สีขาวตรงนี้เวลานั่งทานข้าวตรงตรงซ้ายเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไม่ใช่ว่ามีแต่โต๊ะเนาะมีเก้าอี้ด้วยค่ะ
อ่ามีเก้าอี้กลางให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เราไปให้ดูตรงนี้สระว่ายน้ำใหม่ครับทำใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นระบบน้ำเกลือนะคะ ไม่ต้องกลัวผิวเสีย แล้วก็มีโซนอาบน้ำตรงนู้นมุมเล็กๆ ตรงนั้นนะคะ เผื่อใครไปเล่นทะเลมานะคะ เลอะทรายก็มาล้างตัวก่อนที่จะเล่นน้ำตรงนี้
นี่ครับให้ดูข้างบนนิดนึงนี่ครับตรงนี้นี่ครับบ้านหลังนี้ครับค่อนข้างคุ้มครับแล้วราคาถ้าเทียบกันแล้วก็ไม่แพงถ้าเทียบกับราคาตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นหลังหัวมุมด้วยค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ
private เลย
นี่ครับให้ดูทะเลตรงนี้ตรงนี้ก็เห็นวิวทะเลนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นมุมโต๊ะทานข้าวอีกมุมหนึ่งของในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ก็นั่งได้หลายท่านเช่นกันนะคะ ตรงนี้ห่างจากเออเดินมาจากสระข้างหลังนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ ชั้นหนึ่งก็คือจะมีสองห้องนอน
นี่ครับ อันนี้ชั้นหนึ่ง
เอ๊ะสามห้องนอนสองห้องนอนนะคะสองห้องนอน
ใช่ อันนี้สองโซนนี้จะมีสองห้องนอนอีกโซนจะมีอีกสองห้องนอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องแรกก่อน
ใช่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นห้องนอนที่ติดสระว่ายน้ำสามารถเออเปิดประตูได้เหมือนกันนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็เครื่องนอนเหมือนโรงแรมเลยค่ะ หมอนเตียงนะคะ ผ้าห่มสีขาวสบายตามากตรงนี้เนอะเครื่องนอนเหมือนโรงแรมเลยค่ะ เตียงนอนก็คือเหมือนโรงแรมเลย
ใช่ครับ อันนี้ต้องยอมรับคือเป็นบ้านเก่าที่มา renovate แต่ทำเลที่ดีมากและ renovate ใหม่มากนะครับผมวันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นอีกห้องครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งละกัน เพราะว่าจริงๆข้างล่างจะมีสี่ห้องนอน
ค่ะ
สี่ห้องนอนเนี่ยสามารถให้ผู้ใหญ่สูงอายุพักได้ด้วย แล้วก็ไม่อยากใครไม่อยากขึ้นบันไดก็นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ค่ะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีแชมพูยาสระผมให้เหมือนกันไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนถัดไปนะคะ
อ่านะครับห้องนอนถัดไปจะคอนเน็กกันทางนี้
ใช่ค่ะ
หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ จะได้ตรงนี้เข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้า ขนาด เหมาะเหมาะเหมาะครับเวลามาเที่ยว แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะตกตกแต่งกระเบื้องลายคลาสสิก นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นให้ดูอีกนิดหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนี้ก็ห้องนี้อีกห้องนะฮะอันนี้ห้องนี้ไปนะครับ ห้องนี้ก็จะวิวเป็นเตียงคู่นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเตียงคู่เตียงแยกเนอะตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนมาที่แบบว่าไม่ต้องนอนแบบ ใกล้กันเนอะนอนแยกกันอันนี้ก็
ใช่ จะเป็นวิวสระนิดๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องกันด้านนอกครับ ก็คือเดินต้องออกทางนี้ นะฮะ ห้องแต่ละห้องเนี่ยมีห้องห้องน้ำในตัวนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง แล้วก็ค่อนข้าง private เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับประตูอันนี้ที่เราจะจะมาดูตรงนี้ต่อคือเป็นประตูห้องห้องน้ำอ่ะนี่ครับ ห้องนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำ
นี่เป็นห้องน้ำส่วนกลางใช่ค่ะ
ส่วนกลาง ใช่ครับ ห้องน้ำส่วนกลาง
อาบน้ำได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ด้านนอก
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็บริเวณนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของครัว
ใช่ครับ
ค่ะมีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนเครื่องปิ้งขนมปัง จานชามช้อนส้อมแก้วน้ำมีให้ครบ
มีถังดับเพลิงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะที่นี่มีหม้อสุกี้ให้มีถังกระติกน้ำแข็ง ตรงนี้ไม่ต้องเตรียมมาเลยค่ะ ซื้ออาหารทะเลของสดก็ใกล้นำมาเตรียมที่นี่ได้เลยมีตู้เย็นให้ค่ะ
ครับ อีกห้องนึงครับจะเป็นโซน ท้ายสุดของตัวบ้านนะครับ เข้ามาจะมีเคาน์เตอร์บาร์ล้างจานเล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับ ตรงนี้จะมีสองห้องนอน นะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
นอนได้สี่ท่าน ริมสระว่ายน้ำ ห้องนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเตียงคู่นะคะตรงนี้
นี่ครับ ห้องนี้ก็จะติดสระว่ายน้ำเลย เปิดออกไปก็สามารถเปิดออกไปเล่นน้ำได้เลยเช่นกันครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำห้องนี้ ห้องน้ำห้องนี้นะฮะ นี่ครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะตกแต่งคล้ายๆห้องแรก ที่เราไปดูกันนะครับ ฟึบนี่มีอ่างล้างหน้านะครับ สุขภัณฑ์ นี่ครับ มีพัดลมดูดอากาศครบเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องครับ ห้องนี้ก็จะติดกับห้องนี้เช่นกัน เป็น connect นะครับ อ่า
ใช่ค่ะ เป็นเตียง single bed นะคะสองเตียงแยกกัน
ห้องนี้ก็จะเป็นวิวแบบว่าออกไปสระได้เช่นกันครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าเอ่อมีเอ่อครอบครัวไหนนะคะ มีเอ่อผู้สูงอายุหลังนี้ก็เหมาะ เพราะว่ามีห้องนอนด้านล่างไม่ต้องขึ้นบันไดให้เหนื่อยนะคะตรงนี้
นี่ครับ อันนี้ห้องน้ำของห้องนี้ครับ
ใช่ค่ะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ หลังนี้ห้องรับแขกจะอยู่ด้านบนเลยเราไปดูห้องรับแขกกันต่อแล้วก็ห้องนอนที่เหลือด้านบนกันครับ ก่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็มีที่จอดรถถ้าใครใครอยากจอดในตัวบ้านตรงนี้ อย่างน้อยเบียดเบียดก็ สองถึงสาม คันนะครับ ดันเข้ามาได้เลย หรือจะอยากให้บริเวณโล่งตรงนี้ไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างก็สามารถจอดนอกบ้านได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันครับ
ไม่เปิดได้ อันนี้สิบคน
โอ้ครับ อันนี้ห้องนอนห้องชั้นที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชั้นบริเวณชั้นสอง
นี่ครับ
นี่เป็นเตียง single bed
ใช่ครับตกแต่ง
มองไปก็ร่มรื่น ตรงนี้นะคะวิวตรงนี้จากห้องก็มองเห็นทะเลได้เช่นกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ต้นไม้จะบังนิดหนึ่งห้องนี้
ระเบียง ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ห้องนี้ก็จะมีอ่างล้างแก้ว อ่า แล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ นะครับ ห้องน้ำในตัว สบู่ยาสระผมมีให้นะครับบริการ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้าจะให้ดูห้องนี้ ห้องนี้ตู้เสื้อผ้าใหญ่นิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องครับ ครับ อันนี้เราเดินขึ้นมาจากชั้นสอง เมื่อกี้เราพาไปดูห้องห้องนอนแรกมาแล้วนะครับ จะอีกแยกมาอีกโซนนึง ตอนนั้นจะค่อนข้างส่วนตัวไม่มีใครมายุ่งเลยฮะ แล้วต่อมาอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับ ให้ดูห้องนี้ นี่ เป็นห้องรับแขกของที่นี่ฮะ ที่นี่นะครับมีบริการแม่บ้านดูแลตลอดการเข้าพักติดขัดตรงไหนใช้งานไม่เป็นอะไรยังไงครับ สอบถามเข้ามาได้เลยครับผม อันนี้เข้ามาเนี่ยครับ เนี่ยครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีอ่างล้างแก้วนะครับ ไว้บริการแล้วตรงนี้จะเป็นชุดรับแขกนะครับ ทีวีจอใหญ่นะครับ มากกว่าน่าจะหกสิบนิ้วได้ครับ นะครับ ผมเป็นสมาร์ททีวีเป็นคาราโอเกะ แล้วก็มีลำโพงนะครับ มีไมค์ให้เป็นคาราโอเกะให้นะครับ เนี่ยครับ อย่างดีเลยครับผม นี่ครับ อันนี้ให้ดูวิวจากห้องรับแขกเนี่ยครับ ข้างนอกจะเป็นทะเลเลยฮะ เดินไปนิดเดียวจริงๆครับหลังนี้ มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนสองตัวเลยนะครับ ก็จะมีชุดรับแขกสองชุด มีตู้เย็น นะครับ ข้างนอกก็จะมีระเบียงนิดนึง สามารถออกไปนั่งเล่นได้ ตากผ้าได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการอีกนะครับ ห้องน้ำบริการตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเช่นกัน นี่ครับ อาบน้ำได้ด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ถัดมาจากตรงนี้ครับ ก็จะเป็นห้อง นอนอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นมีโต๊ะอ่าทำงานนะครับ หากใครต้องการทำงานให้แนะนำให้นอนห้องนี้และอีกห้องหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้มีประตูปิดกันนะครับ แต่ว่าห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว ก็คือใช้ร่วมกับห้องด้านนอก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง คู่นะครับ แต่ห้องนี้จะเป็นวิวทะเลเช่นกัน นะครับ ลงมาก็จะเป็นวิวสระ แล้วก็ทะเล แล้วก็สระครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูต่อครับ ของห้องน้ำส่วนกลางของสองห้องนี้นะฮะ ตกแต่งคล้ายๆกันครับ ทุกอย่างเลยเอาคล้ายๆกันแต่จะพาไปดู เพื่อความเข้าใจกันนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันครับ นี่ครับวิวบรรยากาศก่อนเดินขึ้นไปชั้นสาม นะครับ ให้ดูทะเลความร่มรื่นของต้นไม้ของบ้านหลังนี้ นะครับ ชั้นสามจะเป็นชั้นที่เห็นทะเลเยอะที่สุด นี่ครับ น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลย นี่ครับผม แล้วก็มีตัวนี้ครับ มีเทอร์เรสตรงนี้ให้นั่งเล่นรับลม ตอนนี้ลมเย็นมากครับ นี่ครับ เทอร์เรสค่อนข้างกว้างเลยครับข้างบน ใครอยากมาดูทะเล นี่ครับ มาดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในห้อง ที่เหลือกันครับ เข้ามา ก็จะเป็นห้องนอน นะครับ ตกแต่งสไตล์เดียวกันหมดเลยครับ นี่ครับ ให้ดูตรงนี้ นี่ตกแต่งเหมือนกัน นี่ครับ ห้องนี้จะวิวทะเลชัดที่สุดของบ้านหลังนี้ครับ เพราะว่าหลังนี้มีสามชั้น ชั้นที่สูงสุดก็จะเห็นทะเลวันนี้อากาศดีมากเลยครับ อ่า ให้ดูนิดนึง แล้วอีกห้องครับ ไปดูอีกห้องหนึ่งกัน อีกห้องหนึ่งมานะครับ ห้องค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับ ข้างบนเนี่ย มีทีวีบริการนะครับ ห้องนี้มีพัดลมด้วยนะฮะ มีพัดลมให้ด้วย ครับ แล้วก็อีกห้องสุดท้ายครับของห้องนี้ แต่ก็ต้องเดินผ่านห้องนี้นะครับ แต่ว่าคือเราก็แนะนำที่กลุ่มที่สนิทกันที่จะเข้าห้องออกห้องนี้ได้ นะครับ อ่า ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่แล้วก็มีโต๊ะทำงานเช่นกัน นี่ครับ ให้ดูโต๊ะทำงานขนาดใหญ่เลยครับ มีตู้เสื้อผ้า built-in สีขาวสวย แล้วก็วิวทะเลเช่นกัน นี่ครับ วิวทะเลจะให้ดูใกล้ๆ อ่าเป็นวิวทะเลเช่นกัน นี่ครับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สองตู้ walk in closet นะครับอ่างล้างหน้า นะครับแล้วก็ห้องน้ำครับ มันดีตรงที่ว่าสมมุติว่าเรานอน นอนเนี่ยครับ เนี่ยครับเรานอนเนี่ย นอนห้องหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสี่ท่าน จะได้มีอ่างล้างหน้าถึงสองอ่างส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีบางห้องอาจจะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็อ่างอ่างล้างจานอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแชร์ลิงกันได้มันก็จะแชร์ลิงกันได้ส่วนห้องนี้ครับจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องใช้ร่วมกับห้องนี้ด้านในหรือห้องด้านนอกนะครับก็คือส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปกันสำหรับห้องด้านชั้นสามด้านบน ของสำหรับแปดท่านด้านบนนี้นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพจบ้านพักพูลวิลล่านะครับผม รายละเอียดทุกอย่างนะครับอยู่ด้านล่างคลิปแล้วแล้วก็หลังคลิปนี้จะมีให้กด add ไลน์หากใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เนี่ยครับท้ายคลิปเดี๋ยวเราเดินไป ทะเลกันเพราะมันใกล้จริงๆ
ใช่ค่ะ นี่เราเพิ่งเดินออกมาจากตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เราจะไปเล่นดูทะเลกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีคนมาเล่นเซิร์ฟ เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
เป็นแหล่งเล่นเซิร์ฟ
ตรงนี้
เป็นแหล่งเล่นเซิร์ฟของหัวหินเลยครับคือถ้าใครอยากจะลองเล่นแถวๆนี้ครับเขาก็มีโรงเรียนสอน แต่วันนี้รู้สึกจะยังไม่มาเล่นกันน่าจะช่วงบ่ายๆเย็น
แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะเดินมาทานข้าวไม่ไกลตรงตรงตรงนี้ก็คือจะมีร้านอาหารด้วย
ใช่ครับ
ริมทะเลเลยบรรยากาศดีมาก นี่ค่ะทางลงไปเล่นทะเลนะคะ
อ่าให้ดู ครับลมแรงมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหาดเขาตะเกียบนะครับผม บรรยากาศตรงนี้มีบริการ นวดด้วยนะครับ ใครอยากจะนวดก็นวดได้เลย นี่ฮะ ให้ดูซ้ายมือของเราเป็นเขาตะเกียบนะครับวันนี้เรามาวันธรรมดาก็จะเงียบๆนิดนึง นะครับต้นกล้ามปูมีนอนนวดนะครับบรรยากาศ วันนี้เขายังไม่เปิดนะครับ นะครับผมหากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเป็นเพจบ้านพักรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ด้านล่างคลิปแล้วแล้วก็สนใจแอดไลน์มาคุยกันได้เลยครับขอบคุณครับ